นะครับมา ผมมาละ มืดไม่เห็นหรอกนะครับอ่าเดี๋ยว ครับครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านนะครับผม อยู่บ้านเนาะ เดี๋ยวผมมาหนึ่งเดี๋ยวมา เพลงให้ฟังเนาะลืมเปิดไม่ทันเปิดเพลง มาแล้วแป๊บ ลืม มาแล้ว อืม เมื่อกี้เราเดี๋ยวมา ขอ ตึ๊ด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  มีดูสองคนเนาะใครดูไม่รู้แต่ให้รู้ว่าดูมีคนดู อ่ะนะครับเดี๋ยวเปิดเพลงไป เดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บ นี่เดี๋ยวจะเอาเครื่องนี้ดู มีสองคนเนาะมีใครอีกคนหนึ่ง ไม่รู้เดี๋ยวผมดูก่อน มีใครดูนี่ ก็สวัสดีคนใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม ก็ดูผมหน่อยเนาะ ก็ผมก็ได้หัด stream นะครับผมก็เป็นการ หัด stream ครั้งแรกเนาะ นะครับ ฟังฟังไปก่อนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก็มืดนะมันมืดเนาะกำลัง แป๊บนึง ขึ้นบน อ๋อ เนี่ย นะ ไม่ได้ยินเสียงเพลงวะ แป๊บเนาะ เข้า YouTube ใหม่ก่อน กำลังเข้า เดี๋ยวเอาที่ค้นหาก่อนเนาะเมื่อกี้ใครดูว่า แต่มันขึ้นว่าดูสองคน กดติดตามด้วย เออเมื่อกี้มีคนดูอยู่สองคนใครว่า ใครคนอะผมไม่เห็นนะเนี่ยมันไม่มีใครแชทเลย คือสองคน ก็ผมจะสตรีมเรื่อยๆนะครับผมก็ช่วงนี้ไม่มีอะไรเนาะ ก็ผมไม่ดูแล้วข้อความข้อความไม่มีใคร ไม่มีใครพูดอะไรเปิดเพลงดีกว่าเพราะว่าที่ที่เราเปิดเพลงอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเขาเตรียมไปเขาดาวกันนะผมก็ เออ ลุงผมเขาก็ไปเขาดาวเนาะ มีเสียงไมค์ช็อตขออภัยนะครับผม คือผมได้ยินเสียงเพลงนะแต่ท่านผู้ชมไม่ได้ยิน อ่ะสว่างแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ตอนนี้ก็ชาร์จแบตอยู่ โอ้ยุงกัดพ่อ เดี๋ยวทำไมเน็ตช้าอย่างนี้ แป๊บหนึ่งนะ ฟัก ลบ ดูอยู่ศูนย์ ไม่มีใครดูหรอ เดี๋ยวฟังเพลงไปเนาะ ผมเปิดเพลงให้ฟัง ผมปิดเพลงตัวนี้ก่อนกดไลค์ไปด้วยเพราะชอบฟัง เออก็จะมานั่งคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ผมเงียบไปนะครับผมก็น้องผม ก็จะติดเรียนนะครับผมแล้วก็โปรแกรมอาเซียก็จะประมาณนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอก เนาะ ได้ยินปะ ได้ยินปะเปิดเบานะผมไม่ได้เปิดแรงเนาะ อยู่ที่หน้าบ้านนะครับผมหน้าห้องผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนตัวในห้องนะแต่ แต่ ผมนอนห้องลุงเนาะ ก็ก็จะเป็น ก็โดนปิดอยู่ก็เลยไม่ได้เข้าเนาะ ผมมาช้า ผมว่าผมโดนลิขสิทธิ์แน่เลยถ้าเปิดเพลงนี้ จะจะโดนปะวะ เสียวโดนนะเนี่ยเสียวโดน กำลังไลฟ์เนาะก็เอาของปกติก็ ผมยัง นั้นเนาะส่วนเรื่องสอนไลฟ์นะครับผมเดี๋ยวแบบสอนเลยดีไหมแต่กว่าจะโหลดเสร็จ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไปดูห้องเราก่อน ยุงกัดนะนั่งที่มืดมาก มืดคือแบบถ้าปิดไฟก็มองไม่เห็นเลยตอนนี้
ของผมของฉันมาเดี๋ยวนี้
นะโดนละ
ของใครของมันอย่าวุ่นวาย
แป๊บนึง
มา ของตัวเองทำอะไรอยู่
ลาลาลา ก็เอาวันนี้แค่นี้แหละมากันนั่งคุยเดี๋ยวคอย stream อีกครั้งเนาะ เนาะนิดนึงเนาะวันนี้เออแจ้งด้วยถ้าเกิดห้าสิบ sub นะครับผมรับทำปก channel แล้วก็โปรไฟล์ channel ฟรีนะ ใครอยากได้นะครับผมขอคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ add เฟซผมมาเดี๋ยวผมจะนั้นไป เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ